อ่ะความร้อนแฝงจะมีอยู่สองแบบนะคะ มีความร้อนแฝงของอ่าการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไอ้ของแข็งไปเป็นของเหลว เรียกว่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลวนั่นเอง คือสัญลักษณ์เป็นตัว แอล เอฟ นะคะอ่าต่อมาความร้อนแฝงที่นะคะ เปลี่ยนแปลงจากอะไรคะ ของเหลวกลายเป็นแก๊สใช่ไหม เรียกว่าความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอ สัญลักษณ์ก็คือตัว L ห้อย V นะคะ สมการการเปลี่ยนสถานะความร้อนนี่ก็คืออะไรคะ Q เท่ากับ M คูณ L นะคะ M คือหน่วยเป็นอะไรคะ กิโลกรัม ถ้ามวลของมันไม่เป็นกิโลกรัมต้องเปลี่ยนกรัมเป็นกิโลกรัมหรือเป็นหน่วยกิโลกรัมนะคะ L คือความร้อนแฝง มีให้เลือกระหว่างความร้อนแฝงหลอมเหลวกับความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการเปลี่ยนสถานะนะคะ หน่วยของมันจะมีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัม หรือแคลอรี่ต่อกิโลกรัมนะคะ มีสองหน่วยให้เราเลือกนะคะ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ฟังนะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่เริ่มประยุกต์ใช้แล้วนะ มาดูนะคะว่าเขาคำนวณยังไง อาจารย์ขอดูก่อน อ่า รวบยอดเลยนะคะ ถ้ารวบยอดเลยเนี่ยนะคะ ในตรงนี้ต้องดูดีๆนะ อ่ะ มาดูว่าโจทย์ข้อนี้มันเอาสูตรที่เราเรียนจากสองสูตรเมื่อกี้เกี่ยวกับปริมาณความร้อนกับปริมาณความร้อนแฝงเนี่ย มาใช้แก้โจทย์ปัญหายังไงนะคะ มาดูว่าเครื่องทำฟองนมสำหรับกาแฟเครื่องหนึ่งทำการพ่นไอน้ำ พ่นไอน้ำอุณหภูมิเท่านี้นะคะ ผ่านใส่นมทำให้อุณหภูมิของนมใส่ในน้ำเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบ องศานะคะ จาก สามสิบ องศาเป็น อ่า ห้าสิบ ถ้านมมีมวลเท่านี้ และถ้วยใส่นมมีมวลเท่านี้ จงคำนวณหามวลของไอน้ำทั้งหมดที่ต้องใช้ในการเพิ่มอุณหภูมิ กำหนดค่า C เฉพาะมาให้ C ของนมกับ C ของถ้วยกาแฟนะคะ ความร้อนจำเพาะของไอน้ำนะค่าเท่านี้ให้ค่ามาหมดเลย แอล เอฟ เท่ากับเท่านี้นะคะ ทีนี้วิธีทำทำไงอาจารย์ทำไมมันมีข้อมูลเยอะจังเลย ในการทำข้อนี้หนูค่อยๆดูทีละส่วนนะว่า ความร้อนที่เกิดขึ้นมีหลายกระบวนการอ่ามีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง หลายกระบวนการมีอะไรบ้าง มาดูนะคะ ก็คือความร้อนที่เกิดขึ้นจากไอน้ำจะมีอุณหภูมิลดลงจากอะไรคะ จากร้อยร้อยสี่สิบไปเป็นเท่าไหร่คะ ไปเป็นหนึ่งร้อย อุณหภูมิเปลี่ยนใช้สูตรไหนหาปริมาณความร้อนคะ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนสูตรไหนคะ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T สูตรที่มี delta T นะลูก อันนี้ต้องใช้นะคะ ต่อมา ไอน้ำหนึ่งร้อยองศากลายเป็นน้ำเท่าไหร่คะ ร้อยองศา จะมีความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอสูตรไหนคะ ติดลบด้วย เออ ยากนะ อาจารย์บอกว่าโจทย์ข้อนี้ยากนะ ถ้าออกข้อนี้ตาย เพราะว่ามันมีหลายส่วนมากให้เราพิจารณานะคะ แต่เราค่อยๆดูทีละสเต็ปตามอาจารย์นะคะ ไอน้ำที่ขณะนี้ได้กลายเป็นน้ำหมดแล้ว จะมีอุณหภูมิลดลงจาก ร้อยองศาเป็นห้าสิบองศา ถ้าอุณหภูมิลดลงแสดงว่ามันมี delta T เพราะนั้น ตัวนี้ก็จะกลายเป็น Q อะไรลูก คิว เอ็ม ซี เอ็ม เอส ซี ดับเบิลยู คือ C ของน้ำ delta T สองอ่ะ พลังงานที่ทำให้นมเพิ่มขึ้น อ้าว สูตรนี้ อ้าว พลังงานที่ทำให้นม อ่ะเดี๋ยวนะ พลังงานที่ทำให้นมเพิ่มอุณหภูมิ มีค่านี้ พลังงานที่ทำให้นมเพิ่มอุณหภูมิ อ้าว อันเดียวกันไหมนี่ คือค่านี้นะคะ คิว สี่ คิว ห้า ซึ่งพลังงานที่สูญเสียไปของไอน้ำจะเท่ากับพลังงานที่เพิ่มขึ้นของนมและถ้วยนม งงไหม พลังงานที่สูญเสียไปของไอน้ำจะเท่ากับพลังงานที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าพลังงานมันไม่หนีหายไปไหน มันแค่ไปเปลี่ยนจากวัตถุหนึ่งไปวัตถุหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ ความหมายของมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้สมการนี้ออกมา คิว หนึ่ง บวก คิว สอง บวก คิว สาม เท่ากับ Q นี้ อาจารย์ว่าข้อนี้ยากไป ถ้าให้ข้อนี้มาทำนะตาย เพราะอะไรคะ ดูไว้เป็น step ก็พอ อ่ะ Q แต่ละ Q ก็แทนค่าตามสูตรมัน แล้วก็แทนข้อมูลมันออกมา เห็นไหม อาจารย์ว่าข้อนี้ค่อนข้างยาก ถ้าออกโจทย์ข้อนี้ อาจารย์ว่าพวกเรากามั่วแน่นอน ใช่ไหมคะ หรือถ้าออกอัตนัยนี่ ว่างทั้งแถบแน่นอน ใช่ไหม ยากอยู่นะคะ เพราะว่ามันต้องตีความหมายตีโจทย์แต่ละกระบวนการนะคะ เดี๋ยวให้เราไปดูนะว่า ค่อยๆไล่ทีละ step อาจารย์ก็จะสอนไปอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวกลัวไม่จบ ให้ได้มากที่สุดนะวันนี้ จะบ่ายสามแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ เมื่อกี้เป็นความร้อน ความร้อนแฝง ทีนี้การเกิดกระบวนการหนึ่งเราสังเกตไหม มันจะมีทั้งความร้อนธรรมดากับความร้อนแฝง ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ความร้อนธรรมดาคืออุณหภูมิเปลี่ยน ถูกต้องไหมคะ แต่ความร้อนแฝงค่ะ อุณหภูมิไม่เปลี่ยน แต่ว่าสถานะเปลี่ยน สูตรมันก็จะใช้คนละสูตรกันนะคะ ต่อมามาดูการถ่ายโอนความร้อนบ้าง การถ่ายโอนความร้อนคือยังไง คือการที่ความร้อนมันถูกถ่ายโอนจากวัตถุสูงไปหาอุณหภูมิ จากวัตถุที่มี T สูงไปหา T ต่ำอ่ะเขียนแบบนี้ก็ได้ T สูง ไปหา T อะไรคะ T ต่ำอันนี้คือการอะไรคะ ถ่ายโอนใช่ไหมเอออันนี้อ่า เราเขียนช็อตสั้นๆของเราไว้นะคะ ทีนี้ความร้อนมันจะหยุดถ่ายโอนก็ต่อเมื่อ วัตถุสองวัตถุนี้มีอุณหภูมิเท่ากันที่อาจารย์บอกถ้าอันนึงแปดสิบองศาอันนึงสามสิบเอามาเทรวมกันนะคะ อ่า มันก็จะเกิดการถ่ายโอนจากอุณหภูมิสูงไปอุณหภูมิต่ำถูกต้องไหมคะทีนี้มันจะหยุดถ่ายโอนก็ต่อเมื่ออุณหภูมินี้มันเท่ากัน แล้วมันจะเท่ากันที่อุณหภูมิที่เท่าไหร่ ถ้าหนึ่งเท่าไหร่นะแปดสิบกับสี่สิบมันจะหยุดถ่ายโอน เมื่ออุณหภูมิเท่าไหร่คะ รู้ไหม จับบวกกันหารสองใช่ไหมนี่ เท่าไหร่คะแปดสิบบวกสี่สิบเป็นอะไรคะหนึ่งร้อยยี่สิบหารสองมันมันมันสมดุลไงหารสองก็เป็นเท่าไหร่ หกสิบชัวร์ไหมอ่าเรามาดูนะคะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะอ่าทีนี้การถ่ายโอนมีกี่แบบคะอาจจะออกข้อสอบปรนัยก็ได้นะมีสามแบบมีอะไรบ้างการนำคือการถ่ายโอนโดยแหล่งความร้อนและวัตถุมีการสัมผัสกัน เช่นอะไรคะ การทอดไก่ ทำไมการทอดไก่ถึงเป็นการนำอะไรเป็นตัวนำทำให้ความร้อนไปหาไก่ อ่าความร้อนจากอะไรคะ เปลวไฟจะไปถ่ายโอนให้กับ อะไรก่อน ทอดไก่ กระทะก่อนใช่ไหม ไฟโดนกระทะ ร้อนไหม ร้อนแล้วกระทะโดนอะไรต่อ โดนน้ำมันแล้วน้ำมันไปโดนอะไรอีก อ่ามันเป็นการนำไหม นำโดยอะไรคะตอนแรก นำโดยไฟไปไปนำกระทะนำกระทะไปนำอะไรคะน้ำมันน้ำมันก็ไปทำให้ไก่สุกอันนี้คือการนำนะคะต่อมาเราต้องแยกให้ออกนะเขาจะมีกรณีมาให้นะอ่า การพาคืออะไรคะคือการถ่ายโอนความร้อนจากแหล่งความร้อนกับวัตถุไม่สัมผัสกัน นะคะ แต่จะอาศัยตัวกลางในการพาความร้อนเช่น การย่างไก่ อ้าวการย่างไก่เป็นยังไง ใส่อะไรคะที่ปิ้งไก่ พายังไงอะไรพา ความร้อนจากเตาถ่านจะถูกโมเลกุลของอากาศพาไปพบไก่ที่อยู่ด้านอะไรคะ ด้านบน โอเคนะคะ ไก่ที่อยู่ด้านบนนะคะ อ่า อันนี้คือการพา ข้อนี้ชอบออกปรนัย เขาจะถามว่ากรณีนี้เป็นการนำการพาหรือการแผ่รังสี อ่า เขาจะมาช้อยเราแล้ว เพราะฉะนั้น concept เราต้องได้นะคะ การแผ่รังสีคืออะไร การที่วัตถุได้รับรังสีจากแหล่งพลังงาน เนื่องจากวัตถุตรงนี้มีอุณหภูมิสูงกว่าศูนย์เคลวิน จะเปล่งรังสีออกมาได้ รังสีที่เปล่งออกมาคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งจะมีพลังงานหลายค่า เช่นการอบไก่ในอะไรคะ ไมโครเวฟ นะคะ หรืออบไก่ด้วยพลังอะไรลูก แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์มันทำให้ไก่มันเป็นยังไง ร้อนไหม ร้อน อันนี้เขาเรียกการแผ่รังสีนะคะ โอเคไหมคะ อ่า สังเกตดีๆนะ ข้อนี้ชอบออกปรนัย เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่พลาดนะคะ ต่อมาเป็นการนำ อาจารย์ยังพูดการนำอยู่นะ การนำเป็นยังไง อาศัยตัวกลางไหมการนำ การนำอาศัยตัวกลางไหม การนำนี่ภาพที่เห็นชัดคือการอะไร เอาไก่ไปทำยังไงคะ ทอดในน้ำมันใช่ไหมคะ อ่า นี่คือการนำ ต่อมานะคะ พอเราพูดถึงการนำ มันจะมีนิยามคำว่าอัตราการถ่ายโอนความร้อน โดยการนำความร้อนนะคะ สัญลักษณ์ของมันเป็นตัว H นะคะ H จะมีค่าเท่ากับ ดี คิว by ดี ที ซึ่งจะมีสูตรของมันก็คืออะไรคะ ลบ เค เอ ดี ที by ดี เอ็กซ์ นะคะ เดลต้า T คืออะไร คืออุณหภูมิสุดท้ายลบอุณหภูมิเริ่มต้น หรืออุณหภูมิที่แตกต่างกันสองอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิสูงลบอุณหภูมิต่ำนะคะ หรืออุณหภูมิต่ำลบอุณหภูมิสูง ถ้าดูตามรูปนะ รูปนี้ ที หนึ่ง กับ ที สอง อันไหนอุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูงคะ ดูตามรูป T อะไรลูก T ไหนเป็นอุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูง ฝั่งหนึ่งเป็น heat ฝั่งหนึ่งเป็น เป็น เป็น hotter ฝั่งหนึ่งเป็น cooler เอ้า ดูแค่นี้ อันไหนฝั่งไหน ที หนึ่ง เป็นอุณหภูมิสูงหรืออุณหภูมิต่ำ ที หนึ่ง เป็นอุณหภูมิสูง อ่า อุณหภูมิสูง T สูง อ่า อันนี้ T ต่ำ เล่นต่ำๆสูงๆเหมือนไฮโลเลยใช่ไหม เออ แทงต่ำแทงสูงเลยตอนนี้นะคะ อ่ะ พอเรารู้แล้วใช่ไหม ทำไมมันถึงติดลบ เราคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ ทำไมมันถึงติดลบ เพราะ เดลต้า T ออกมามันคืออะไร มันคือ ที สอง ลบ ที หนึ่ง นะติดลบ ที สอง ลบ ที หนึ่ง ลบเจอลบก็จะมีค่าเป็นบวกอยู่ดี โอเคไหมคะ อันนี้ของเขานะคะ ทีนี้ dx หรือ delta x คืออะไร ความหนาของระยะทางที่มีการนำพาความร้อนซึ่งกันและกันคือระยะห่างหรือความหนาระหว่างจุดที่มีอุณหภูมิสูงกับจุดที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ A คือพื้นที่ผิวของวัตถุที่ความร้อนไหลผ่าน ความร้อนมันไหลผ่านท่อนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพื้นที่มันก็คือพื้นที่ของท่อหน้าตัดของท่อนั่นเองนะคะ K คือสัมประสิทธิ์การนำความร้อนมีหน่วยเป็นอะไรคะ เวเวอร์ อ่า อันนี้คือวัตต์ต่อเมตร แล้วก็คูณด้วย C องศา C นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างว่าจากสูตรตัวนี้เราเอาไปใช้แก้โจทย์ปัญหาทางฟิสิกส์ของเรายังไงบ้างนะคะ อ่ะ มาดูตัวนี้ก่อน หน้าต่างกระจกบานหนึ่งกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้หนาเท่านี้มีสภาพการนำความร้อนมาให้ ในฤดูหนาวนั้นหน้าต่างด้านที่อยู่ในบ้านมีอุณหภูมิ สิบสอง องศา ด้านนอก โอ้โห อุณหภูมิติดลบ ตายไหมนี่ ออกไปข้างนอกนี่ หนาวตายเลยใช่ไหมคะ จงคำนวณหาอัตราการถ่ายโอนพลังงานความร้อนของหน้าต่างบานนี้นะคะ ทีนี้ความร้อนมันจะถูกถ่ายโอนจากไหนคะ ข้างในบ้านหรือข้างนอกบ้าน อุณหภูมิไหนไปหาอุณหภูมิไหนการถ่ายโอน อุณหภูมิสูงไปหาอุณหภูมิที่ต่ำกว่านั่นเองนะคะ อ่า อุณหภูมิสูงไปหาอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ดังนั้นจะมีการถ่ายโอนจากหน้าต่างด้านในไปสู่หน้าต่างด้านอะไรคะ ด้านนอกบ้าน เพราะว่าด้านนอกบ้านอุณหภูมิต่ำกว่าคือลบสิบสองนะคะ ทีนี้สูตรมันมีว่ายังไงคะ อัตราการถ่ายโอนมีค่าเท่ากับอะไรคะ ลบ เค เอ เดลต้า T ส่วนด้วย เดลต้า X เค เอ T T out ต้องเอา T อุณหภูมิอะไรคะ ต่ำ ลบอุณหภูมิสูง เห็นไหมคะ อุณหภูมิต่ำ ลบอุณหภูมิสูงนะคะ อ่ะ ทีนี้ปุ๊บ K ให้มาแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดแปด A พื้นที่หน้าต่างให้มาหรือยัง พื้นที่หน้าต่างหาได้ยังไงคะ หน้าต่างเป็นรูปอะไรนี่ ปกติหน้าต่างเขาเป็นรูปอะไรถ้ามันเขียนแบบนี้ กว้างกับยาวนี่ เป็นรูปอะไรคะ ผืนผ้าใช่ไหมอ่าผืนผ้ากว้างยาว เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรมันคืออะไรคะ กว้าง คูณยาวอ่ากว้างเป็นเท่าไหร่ ศูนย์จุดหก ยาวเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดสอง ทีนี้ถ้าหน่วยมันไม่เป็นเมตร ต้องเปลี่ยนเมตรเป็นอะไรก่อนคะ เอ้ย เปลี่ยนเซน อ่ะ ถ้าหน่วยมันเป็นเซน ต้องเปลี่ยนเซนเป็นอะไร เป็นเมตรเสมอนะคะ อ่ะ เอากว้างคูณยาว อันนี้เอายาวคูณกว้าง อ่า คูณกว้าง จากนั้น T out T ข้างนอกหน้าต่างคือติดลบ เห็นไหม อ่า T ข้างนอกหน้าต่างติดลบ นะคะ ลบด้วย T ข้างในบ้านคือ สิบสอง องศา ส่วนด้วย เดลต้า x คือความหนาของกระจก หนาเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ สี่มิล เปลี่ยนมิลเป็นเมตรทำยังไงคะ สี่คูณสิบกำลังลบอะไรคะ มิลลิ ลบสามเมตร หรือ สี่หารด้วย หนึ่งพัน คือเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ โอเคไหมคะ มันเลยเป็นตัวเลขตัวนี้ไงคะ ออกมา เห็นไหม อ่า ออกมา จากนั้นกดเครื่องคิดเลข สูตร เราอาจจะหาแค่นี้ในข้อสอบปรนัย คือมีข้อคำนวณ ใช้แค่สูตรเดียวแก้โจทย์ปัญหาเราได้ แต่ถ้าเราจำสูตรไม่ได้คือจบเลย ข้อนี้จำสูตรไม่ได้คือจบเลยนะคะ อ่า โอเคไหม อ่ะ เบรกก่อน ห้า นาที เดี๋ยวกลับมาค่ะ เบรกก่อน ห้า นาที ว่าจะ ดมจนจะหมดกลิ่นของเพื่อนแล้วนี่ เมื่อกี้เปิดของเพื่อนทิ้งไว้